Waking up now, wondering where I've been. Me by your side. Waking up now, wondering what I wish.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบกับ Kannawattt ไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้เราก็ มาอัปเดตบ้านที่เรา renovate ไว้ที่ ถลางนะครับ ก็ มาติดตามชมความคืบหน้ากันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ ก็ มาอัปเดตให้ดู อันนี้คือ ห้องที่สองที่ห้องแรกนะครับ วันนี้เราปูกระเบื้องพื้นแล้ว นะครับก็ปูนยังไม่แห้งดีเรา ไม่สามารถเดินเข้าไปเหยียบย่ำได้นะครับ ช่างเราก็กำลังทำงานอยู่เมื่อกี้ ก็ถ่ายวิดีโอไปแต่ไม่ได้เปิดวิดีโอ นะครับ ให้มาดูความคืบหน้ากันนะครับ อันนี้เกี่ยวกับงานฝ้านะครับ ก็เราก็ต้องมาแก้ไขด้านหน้านิดนึง เพราะว่าเราตอนตัด ฝ้าหรือฝ้าออกนี่ ตัวที่เป็นเมนนั้นมันตกลงมา เราต้อง ฉาบขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็ตีฉากเข้าไป แล้วก็ ต่อตัว ตีลายนะครับ เพื่อดึงแผ่นขึ้นไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมานี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่ว่าเกิดปัญหาน้ำรั่ว แล้วเราก็ ต้องทำการซ่อมฝ้านะครับ ตอนนี้ก็เหลือนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หรือบ่ายๆเย็นนี้ก็น่าจะฉาบได้ใช่ไหม นี่
ใช่ครับ
ชูสองนิ้วด้วย
ครับ ได้เลย
นี่ช่างฝ้าพิเศษของเราเลยนะครับ รุ่นใหญ่ช่างฝ้าพิเศษ นะครับ ก็ อัปเดตให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ งานทุกอย่างก็ลงตัวไปได้ด้วยดีนะครับ ถ่ายให้ดูซ้ำอีกนิดนึง นะครับ
You've been on my mind for a minute, but now no more. You've been on my mind for a minute, but now no more. But now no more.
Waking up now, wondering where I've been. Me by your side. Waking up now, wondering what I wish you by my side.
ครับวันนี้ก็กระเบื้อง กับ ฝ้า ในห้องน้ำที่2ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับฝ้าก็ รอฉาบนะครับ ไฟก็ เรียบร้อยดีนะครับประจำตำแหน่ง นะครับ เบื้องผนังนี่ก็รอยาแนวอย่างเดียวแล้วก็ ท่อชักโครกก็ กับ ท่อระบายน้ำนะครับ ก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือรอปูกระเบื้องพื้นอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวเราจะทำการฉาบฝ้าก่อนเพราะว่าถ้า ฉาบฝ้าเสร็จ เราถึงจะมาปูกระเบื้องพื้นนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกระเบื้องจะเป็นรอยเวลาเรานั่งร้านเข้ามาตั้ง ที่ ในห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็คือการอัปเดต ในห้องน้ำที่2นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องไฟนิดหน่อยนะครับก็คือ มี ระบบเดิมเขาต่อไว้ผิดพลาดนะครับก็คือ เอาไฟ สายกาวกับสาย นิวตันนะครับสายนิวตันกับสายไฟเอาไว้ คนละฝั่งกันก็เลย ต้องทำการแก้ไขนิดหน่อยก็เลยช้าไปนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ นี่ กระเบื้อง โอเคมากนะครับ เดี๋ยวรอยาแนวอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็ คง น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับได้ปูกระเบื้องแล้วก็จะได้ ยาแนวแล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์กันนะครับ นี่เรามาอัปเดตห้องนี้อยู่ ปูนก็
Like the garden leaves.
ใกล้แห้งน่าจะ
You've been on my mind for a minute,
ได้ ทาสี
but now no more.
รองพื้นนะครับอีกประมาณ 2-3 วันนี้นะครับ
For a minute, but now no more.
ครับนี่ก็เป็นคลิปอัปเดตที่เรา
Now no more.
อัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกวันว่า ความคืบหน้าของงานมันเป็น อย่างไรกันบ้างนะครับ เราก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ หวังว่าท่าน จะให้กำลังใจแก่เราแล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกท่านที่ มี คำถามหรือว่าข้อข้องใจก็สามารถสอบถามไว้ที่ข้างล่างคลิปด้วยนะครับ เราจะตอบทุกคำถามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Kannawattt ไลฟ์สไตล์นะครับ พบกันใหม่การอัปเดต ในวัน ต่อๆไปนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ พอดีไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมาก็เลยขอสวัสดีอย่างเดียวบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะครับ
Carefully, the old memories knocked on my door.